ค่ะ
และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวรรณชัยกับรายการกระโดดสู่ดวงดาว ทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สามและสิบ เดี๋ยวคุณฐานิจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อกี้เราทิ้งค้างไว้ในเรื่องของสุขภาพดีองค์รวมนะครับวันนี้คุณฐานิได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของนะครับแผ่นนะครับประชาสัมพันธ์เอ๊ะผมขออนุญาตอ่านนิดนึงแล้วกันเนาะ
อือฮึค่ะ แผ่นเชิญชวนประชาสัมพันธ์ อืม
ตรวจฟรีครับ จะทำยังไงถ้าหัวใจคุณหยุดเต้น
หยุดเต้น
คุณก็ตายสิ
อา ใช่ จะทำยังไงคะต้องไปหาหมอ
<laughs> ง่ายไหม
<laughs> ต้องไปหาหมอไหมต้องปั๊มไหม
นะครับทราบหรือไม่ใช่ครับหัวใจของคุณเต้น
อาใช่
หนึ่งแสนครั้งต่อวัน สูบฉีดเลือด ห้าจุดหก ลิตร ผ่านหลอดเลือดยาว เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร ด้วยเวลา หนึ่ง นาทีเก้าหมื่นหกพัน
หนึ่งนาที
กิโลเมตร
ใช่ค่ะ
มันล้อมโลกเลยนะ
ใช่ ถูกต้อง มันล้อมโลก สองโลก ค สองรอบครึ่ง เอาเส้นเลือดมาต่อกัน
โอ้ สองรอบครึ่งนะ เส้นเลือดของเรายาวถึงนะครับ
พันรอบโลกอะ ถ้าต่อกัน สองโลก
สองรอบครึ่งนะครับ
พันรอบโลก <laughs> สองรอบครึ่งยาวมาก
ว้าวแล้ว สูบฉีดนะครับ เลือดของเราเนี่ยในประมาณหนึ่งนาที
ใช่ค่ะ
หลอดเลือดในหัวใจของท่านยังแข็งแรงอยู่ดีหรือไม่นะครับ มาตรวจหลอดเลือดของคุณได้ฟรี
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ ตรงนี้นะครับมันเกี่ยวยังไงกับสุขภาพดีองค์รวมครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
นะคะ เอ่อ อันแรกก่อนเลยเนี่ย
ครับ
เราจะบอก บอกว่าทุก อันนั้นเราดี อันนี้เราดี เป็นอย่างๆไม่ได้ มันต้องดีทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะอันดับแรกเลยที่จะพูดถึง
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของหัวใจ
หัวใจเราเนี้ยดูแลทั้งรักษาให้ดีนะ อย่าให้ใครขโมยไป
อ่าคุณอ่า ใช่ ใช่ ใครขโมยไปไม่ได้ แม้แต่เราลืมก็ไม่ได้
<laughs> อะไรประมาณนั้น
วันบางวันเราลืมลืมไปเลยนะคะ
ครับ
ว่าเรามีหัวใจ
นั่นน่ะสิ
เราเคยใส่ใจบ้างไหมคะ เคย มี มีแต่เอาเรื่อง เรื่องอะไรนู่นนี่มาใส่ใจ แต่เราไม่เคย
<laughs> เออ
ไม่เคยฟังเสียงหัวใจเราเต้นตึกตักตึกตักอยู่หรือเปล่า
ถูกต้อง
ยังเต้นดีอยู่ไหม
วันรู้เขาจะบอกว่า โอ้นะครับ เธอมาใส่ใจฉันหรือเปล่า ใส่ใจฉันหรือเปล่า หัวใจนะครับเธอไม่ใส่ใจฉันแล้วฉันจะตายหรือเปล่าแต่ว่าพอมาถึง
<laughs> ไม่เคยใส่ใจฉันเลยอะไรอย่างนี้
physical นะครับเกี่ยวกับร่างกายของเราเสร็จปุ๊บ
อ่าใช่
อัตราการเต้นของหัวใจมันคือของจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่กิ๊กคุณมาใส่ใจแล้วทีนี้
อ๋อ ใช
คุณต้องดูแลตัวเอง
่ จะถามพี่กตินะคะว่าพี่กติ
ครับ
อ่า พี่กติออกกำลังกายเนี่ย เวลาเรา เรากระโดดโลดเต้นน่ะ
ครับ
นานเต็มที่กี่นาทีคะ
เอ่อ ออกกำลังกายนานเต็มที่นะครับเท่า
แล้วรู้สึกเหนื่อยเลยต้องพักอะค่ะ
ต้องพักเนาะ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีมันก็ต้องพักครั้งหนึ่งแหละ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
เหนื่อยแล้ว
นั่นคือพี่กติเต้น
อือหือ
พี่กติอย่าลืมว่าหัวใจน่ะเต้นไม่เคยหยุดเลย
ใช่ไหม ท่านผู้ชมจริงนะครับ
ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเออคุณกติ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันอยากจะหยุดเต้น <laughs> กระทันหันเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs> นั่นน่ะสินะครับเราเราฟับลงไปเลย
นั่นน่ะสิ จบข่าวเลยค่ะ
นะครับจบข่าวเลยครับ
และนี่ก็คือที่มานะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับของที่มาขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ
นะคะ อ่าค่ะที่มา
นะครับ มันคืออะไรครับคุณฐานิตครับ
มันคือกราฟแสดงผลลัพธ์ของคนที่เสียอายุ เออ ไม่ใช่ ขออภัยไม่ใช่เสียอายุ
เออ
เสียชีวิต
อืม
นะคะ ที่เยอะที่สุด
ครับ
บางคนอายุยังน้อยอยู่เลย
อืม อือหือ
นะคะ ยังไม่ถึงอายุไขก่อนวัยด้วยซ้ำไปเขาเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยที่คนเสียชีวิต
ครับ ครับอืมอือหือ มากที่สุด
มากที่สุดคือโรคหัวใจนั่นเอง
คือ โอ้ ว้าว
นะคะ
นะครับ ไม่ใช่ไม่
คือ
ไม่ใช่หัวใจอกหักนะโรคหัวใจจริง
ไม่ใช่
ๆ แล้วมันหยุดตุ๊บไปเลยอะครับนะครับ
ใช่ เห็นไหมคะในในปีสองห้าห้าห้า ในสูงปีขึ้นมาถึงเท่าไหร่แล้วคะ หกแสนคนละ คือตอนนี้ทุกวันน่ะจะมีคนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ
oho ครับ อันนี้ปี
เป็นรายชั่วโมงไม่ต่ำกว่าสามคน
นะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ มาถึงปี ห้าห้า เนี่ย รายชั่วโมงกับโรคหัวใจ
ค่ะ
จากโลกนี้ไปไม่ต่ำกว่า สาม คน
ถูกต้อง
โอ้น่ากลัวอะครับ
ต่อหนึ่งชั่วโมงนะเขาบอกแบบนี้นะคะ
เออ
คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องใส่ใจ
ครับ
ต้องเอาใจใส่
เออ
คนที่เรารักแม้แต่ตัวเราเอง
อืม อืม
ว่าวันนี้เห็นแข็งแรงอยู่นะคะพรุ่งนี้รู้อีกที
ครับ ครับ
เขาหัวใจวาย
เป็นยังไงไปแล้ว นั่นน่ะสิ
เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ครับ
ว่าเส้นเลือดของตัวเขาเนี่ยจะไปอุดตันที่ไหน
ครับ มันยาวตั้งนะครับล้อมโลกสอง
มันยาวมากอ่ะ
หนึ่งสองรอบครึ่งอะ
แล้วเขาอ่ะหัวใจเนี่ยนะคะเขาสูบฉีดอ่ะเลือดอ่ะ
เออ เออ อะฮะ
แค่หนึ่งนาทีเองอ่ะ
เออ
วันหนึ่งเต้นเป็นแสนครั้งอ่ะ
ถูกต้อง แล้วเราจะตรวจพบไหมเนี่ย?
พี่ เราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วนะปัจจุบัน
อ๋อ
โลกเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะทำให้เราเนี่ยวันนี้เราพร้อมที่จะบริการนะคะ
อะฮะๆครับ
คนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
อายุหลอดเลือดเท่าไหร่
ครับ
ถ้าจะไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
บางทีต้องเสียค่าใช้จ่ายต้องมีค่าใช้จ่าย
หลายพันเลยแหละคุณฐานิตเออ
ใช่ค่ะหลายพันเลย
อะฮะ
นะคะบางทีเขาไปตรวจไอ้เขาเรียกว่าเอ่อ
ครับ
ที ที สแกนเนาะ
ใช่ครับ
หลายพันบาท
ถูกต้องครับ
เพราะอยากจะทราบว่าหลอดเลือดเนี่ย
อืม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ไหม
ตัวฐานิตเองเนี่ยนะคะ ถ้าดูแบบนี้นะคะ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะมาประทับใจแล้วก็ถึงบางอ้อในคำตอบที่เราว่าเราดูแลตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
ได้ผลแล้วเราอยากจะดูแลคนอื่นด้วยเพราะเราคิดถึงเขา
อืม ก่อให้เกิดเป็น
ก่อนหน้านี้
The Best Life Project นะครับผสมด้วยตัวเองเลยครับ
ถูกต้องค่ะก็เลยคิดคิดเลยค่ะ คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา
ครับ
หัวใจและหลอดเลือดสำคัญมากๆนะคะ
อืม หัวใจและหลอดเลือดนะครับ
สิ่งที่
ขออนุญาตได้ไหมครับ มีอีกรูปหนึ่ง อันนี้จะเกี่ยวกันไหมครับ
ได้ค่ะอันนี้ ถูกต้องเลยนะคะอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เราลืมตามองโลกนะคะ
ครับ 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 เออ
เราหายใจเข้าไปเราดื่มอาหาร
อา
เอ่อ ดื่ม เอ่อ รับประทานอาหารดื่มน้ำ
ครับ
ดื่มนม อะไรก็แล้วแต่
ครับ
มีสารปนเปื้อนบ้าง มีอะไรก็แล้วแต่ตลอดชีวิตของเรา
ครับ ครับ
เราไม่เคยที่จะทำความสะอาดเขาเลย
อ๋อ หลอดเลือดนะครับ
นะคะ มันก็จะมีสิ่งต่างๆ ดีบ้างไม่ดีบ้างไปสะสม
เช่น
โดยเฉพาะหลอดเลือดจะมีผนังเห็นไหมคะ จะเป็นไขมัน ไขมันไปเกาะที่ผนังหลอดเลือด
นี่รู้สึกอาย เมื่อกี้กินเค้กไปอะ <chuckles> ไขมันเพียว
เห็นนะคะ อ่า
ๆ เลยอะ
นี่เลย
อายอะ
ให้ดูนี่ก่อนเลยนะคะ
<laughs> อะฮะ
ก่อนที่จะอ่า
ครับ
ก่อนก่อน
ครับ
ก่อนเริ่มเลย
ก่อนเริ่มครับ
อ่า เส้นเลือดเราปกติเนี่ยเราจะไม่มีไขมันมาอุดตันมาเกาะผนังหลอดเลือดเลย
เออ เออ ครับ เออ อะฮะ
นะคะ ถามว่าทำไมคนถึงได้เสีย เอ่อ เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจกันมาก
อา อะฮะ
เพราะมันเกิดจากไขมันที่สะสมตามอายุของเรานั่นเอง
อ๋ออันนี้
นะคะ ใช่
ไม่มี
อันนี้ไม่มีเลยค่ะ เป็นเด็กนะคะ เป็นเบบีเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
โอเคครับอันนี้
พอโตขึ้นตอนนี้เมื่อ เมื่อวันก่อนดูทีวี
ครับ
สิบสองขวบนะคะ ก็เป็นโรคหัวใจแล้ว
โอ้
นะคะ อันนี้คือหลอดเลือดที่เริ่มมีไขมันในอันดับที่สองอันดับที่สามก็มีไขมันเกาะละ
<chuckles> ครับ เออ เยอะแล้วนะครับอันนี้เริ่ม
นะคะ และถ้าเกิดอันดับนี้เรื่อยไปเนี่ย
ครับ อือฮึ
อันตราย
เห็นไหมครับ ส รูของเลือดที่มันวิ่งเนี่ยมันจะเล็กลง
ใช่ค่ะรูมันจะเล็ก
เล็กลงเล็กลง
อ่าใช่ค่ะเล็กลงเล็กลง
มัน หัวใจมันก็ปั๊มหนักสิแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้มิน่า
มันก็ทำงานหนักเหมือนกับว่าท่อน้ำของเราเนี่ยถ้าเราตากแดดตากลมทุกวันทุกวัน
ครับ ใช่
นะคะ บางทีมันก็กรอบแล้วมันแตก
ครับ อืม ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเกิดว่ามันตีบมันตันมัน
ครับ เออ
ท่อน้ำมันก็แตกได้เหมือนกัน มันก็น้ำมันก็ไป
ใช่ มันก็เหมือนท่อมันเล็กอะเนาะ
ค่ะใช
นะครั่ บ พอท่อเล็กนะครับ ปั๊ม ปั๊มปั๊มอ่า
ใช่
มันก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อให้นะครับน้ำไปยังถึงจุด
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ต้นตอของมัน
ใช่
นะครับที่ยังอ่านะครับ
แต่หลอดเลือดเรา
ครับ
มันไม่เหมือนกับสายยางที่เปลี่ยนได้
ครับอืม อือฮึๆ
หลอดเลือดเราเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าไปมีปัญหาที่หลอดเลือดหัวใจนะคะ
นั่นน่ะสิ นี่หลอดเลือดคุณไม่ใช่ท่อประปาสีฟ้านะ <chuckles> ไปซื้อตาม
ที่มี ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ตามห้าง
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันไปอุดตันเมื่อไหร่นะคะหัวใจหยุดเต้น
<laughs> เออ อา อะฮะ
นั่นแหละค่ะ หยุดเต้นกระทันหัน แล้วเราจะทำยังไง
อา นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ไปหาหมอทันก็รอดนะคะหมออาจจะต้องช่วยบายพาสหรือว่าเขาเรียกว่า
ถูกต้อง อืม
ทำให้หลอดเลือดอะค่ะโปร่งโล่งขึ้นโดยการไปทำบายพาส
แล้วมันมีหนทางนะครับที่ นะครับ
อือฮึ
ป้องกันตรงนี้ได้หรือเปล่าอะ
ค่ะ
มีไหม?
ก็พอพอโลกเปลี่ยนแปลงไปจนบทสรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็ได้พบกับผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งที่อยู่ที่อเมริกา
ครับ ครับ อ๋อครับ
นะคะ ท่านชื่อว่าด็อกเตอร์
ครับ
โจเซฟ
ดอกเตอร์โจเซฟครับครับ
นะอ่าท่านก็เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะมีรูปมาให้ดู
ได้
คือท่านเนี่ยเสียคุณพ่อไปตอนวัยสี่สิบ
ครับ ครับ อา
วัยของคุณพ่อนะสี่สิบกว่าๆใช่ค่ะ
โอ้ ยังหนุ่มอยู่เลยนะ อะฮะ
ด้วยโรคหัวใจวาย
อืม อือฮึ ๆ ครับ
นะคะ
ครับ
อ่าก็เลยได้พบค้นพบคำตอบนะคะ
ครับ
ในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ
อา
นะคะ ว่าจะทำยังไงนะเขาก็คิดขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้คนเนี่ยมีหลอดเลือดที่สะอาดอยู่จะให้มีอายุยืนยาว
ครับ ครับ อา ครับ
ตอนที่เขาอายุสามสิบเจ็ดเขาก็ไปตรวจ
ครับ
ที ซี สแกนนะคะ
อืม
ดูอายุหลอดเลือดสามสิบเจ็ดนะคะแต่อายุหลอดเลือดของท่านเนี่ย
อา ครับ ครับ
แปดสิบอะอายุหลอดเลือดอะแปดสิบ
ด้วยคำว่าวัยสะ นะครับ สามสิบเจ็ดแต่ว่าอายุหลอดเลือดนะครับมันพุ่งไปนำหน้าไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าสามสิบเจ็ดอายุหลอดเลือดแปดสิบ
แปดสิบเรียบร้อยแล้ว
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อมันตรวจได้ถึงขนาดนั้นเลย
ท่านก็เลย ใช่เลยอะตรวจได้ขนาดนั้นเพราะว่าเขาไปตรวจ
อะฮะ ครับ
ที ซี สแกนที่โรงพยาบาลก็จะรู้แต่จะแพง
อ๋อแต่ละ หลายตังค์ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่าน
ครับ
พบว่าหลอดเลือดไม่สะอาดนะคะ
อือฮึ ครับ
เมื่อหลอดเลือดไม่สะอาดจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะโดยรวมเลย
เต็มไปนู่นนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลย
นะคะแล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือว่า
ครับ
หัวใจหยุดเต้นกระทันหันได้นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันมันมีมันมีปัญหาถึงขั้นติดตับตีบตัน
เออ อืม อือ
นะคะเขาก็เลยคิดค้น
ฮึๆ ครับ
นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีหลอดเลือดที่สะอาด
ครับ ครับ
นะคะก็จะมีสารที่จะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่า
ครับ นะครับ
อ่า L-arginine นะคะ
L จะอาร์จินีนครับ
ที่อ่าใช่ค่ะ L-arginine
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรียกชื่อไม่ผิดไม่ถูกนะคะไอเรียกไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
เขาก็ได้รับรางวัล Nobel Prize
โอ้เพราะว่าช่วยคนทั้งโลกเลย
นะคะเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่และก็เป็นความตื่นเต้นของวงการแพทย์
นะครับ มีอยู่ในตัวไหนครับที่วางไว้ข้างหน้านี้ครับ
มากๆก็จะมีส่วนผสมค่ะถูกต้องค่ะมันจะมีนะคะ
ครับ ครับ
อ่าตัวนี้อ่าให้ดูนิดหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ที่ไม่น่าจะไม่น่าจะมีเนาะ
ครับ
อืมมันจะอยู่ในในในกล่องนี้ค่ะ
L-arginine ในกล่องนี้ขออนุญาตหยิบเลยครับ
เนี่ยชื่อว่าโปรอาร์จีไน plus
โปรอาร์จิไน
ใช่ค่ะ
plus
มันก็จะมีสารที่ชื่อว่า
ครับ
L-arginine อย่างที่เมื่อกี้ค่ะที่ท่านค้นพบหนูนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ท่านศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตครับ ได้เลยครับ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมคะอยู่ด้านในเอ่ยนี่นี่นี่
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญ
ครับ ครับ
ที่จะช่วยในเรื่องของหลอดเลือด
ครับ
นะคะ
อืม
เป็นการล้างไขมันคราบไขมันที่เกาะผนังหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะโดยที่ไม่ต้องอาศัยยา
หมายความว่าป้องกันนะครับ เรา
ค่ะ
ป้องกันการเกิดนะครับ ไขมันอุดตัน
ใช
นะค่รับ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บคุณต้องไปทำบายพาสหมายความว่าเป็นการป้องกันนะครับ
ใช่
ในอนาคตคุณไม่ต้องไปผ่า
ใช่ค่ะ
เลือกกินดีๆ แล้วมันป้องกันได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
คือเรามีเขาเรียกว่าเครื่องมือที่ทันสมัยสามารถที่จะตรวจได้เลยทุกคนเลยนะคะตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ทุกวัยเลยที่จะรู้เลยว่าตอนนี้หลอดเลือดของเขาอยู่ในความปลอดภัยไหมอยู่ใน
อืม อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองสามสี่
อือฮึอือฮึ
นะคะ
ครับ
พอผลจากการที่เราตรวจปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าเขาจะต้องป้องกันนะ
อืม
นะคะถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้เนี่ยมันจะมีแต่เพิ่มมากขึ้น
ถูกต้อง มาตรวจที่นี่ได้ไหมครับ
อ่าตรวจที่นี่ได้เลยค่ะทุกวันพุธนะคะ
แต่ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลน่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเพราะเครื่องมือตอนนี้ทันสมัยพกพาไปตรวจที่ไหนก็ได
อ๋อ
้
เท่าไหร่ครับ
เครื่องมือเหรอคะ
ใช่ครับ เวลาพี่ๆเขามาตรวจเนี่ยครับ
อ๋อเวลามาตรวจเหรอคะ
เท่าไหร่ครับ
เราจะมี gift voucher ให้นะคะเป็นกรณีพิเศษก็คือปกติแล้วถ้าไปตรวจในโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสามพัน
ครับ ครับ ครับ
บาทในการตรวจ
อืมครับ
แต่ว่าเราจะตรวจในเรื่องของอายุหลอดเลือดความแข็งแรงของหัวใจ
ครับ ครับ
ภูมิคุ้มกัน
ครับ
ทุกอย่างเลยในร่างกายนะคะ
ครับ
เราไม่มี
ใครท่านผู้ชมนะครับ มี gift voucher ให้นะครับ
ค่ะ
มูลค่านะครับ เกือบ สามพัน บาท
ใช่ค่ะ สองพันสองร้อยห้าสิบ
นะครับ
บาท
ถูกต้องครับ
แต่ว่าใครมาที่นี่นะคะมาที่ซูเปอร์โมเดล
มาครับมารับ gift voucher ไป
หรือว่าต้องการที่จะสนใจจริงๆก็ติดต่อมาเราตรวจให้ฟรีค่ะ
ครับ ได้ นะครับ รับ gift voucher ฟรีเลยครับ
ไม่ อ่า
แล้วไปตรวจฟรีเลย
ฟรีเลยใช่ใช่
นะครับ คุณจะได้รู้นะครับว่านะครับ หลอดเลือดของคุณเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
และต้องป้องกันอะไรบ้างนะครับ
ใช่
มาตรวจนะครับฟรี
ตรวจค่ะอยากให้ตรวจจริงๆเพราะว่าตัวเองนะคะอายุเนี่ยตอนนี้สี่สิบสี่นะคะคุณกิรติ
นะ อืม ยังดูสดใสอยู่เลยอะครับ
ใช่ค่ะ
คุณฐานิตเออไม่อยากเชื่อครับ
เพิ่ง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 ได้อ่าได้ความสดใสกลับมาเมื่อสองสัปดาห์ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรวจอายุหลอดเลือดแล้วเนี่ย
อ่า อืม
เขาบอกไว้ค่ะว่าบวกบวกประมาณสามสิบสอง
โอ
สามสิบสองบวกสี่สิบ้สี่ เป็นเจ็ดสิบหก เป็นเจ็ดสิบหกใช่ค่ะ
เจ็ดสิบหกครับนะครับหลอดเลือดไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะตอนนี้มีผลตรวจอยู่นะคะ
นะครับ ครับ
ก็มาดูได้ว่าเป็น เป็น เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จริงๆนะคะ
ท่านผู้ชมสามารถนะครับแวะมานะครับที่นี่ได้นะครับ Super Model Network นะครับมาเจอคุณคุณคุณฐานิษ
ใช่ค่ะ มาเจอกันแล้วพูดคุยกันนะคะ
นะครับพูดคุยกันนะครับ
ปรึกษาหารือได้
นะครับคุณฐานิษพร้อมนะครับที่จะให้นะครับความรู้พร้อมนะครับที่จะให้นะครับการตรวจนะครับ Gift Voucher ฟรีนะครับท่านผู้ชมนะครับเพียงแวะเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาเท่านั้นเองเดี๋ยวอีกสักครู่ยังไปไหนไม่ได้ครับคุณฐานิษนะครับยังมีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพองค์รวม
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะองค์รวมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหัวใจซึ่งอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องให้เขาเนี่ยสะอาด
ครับ
นะคะ ปราศจากสารตกค้างหรือไขมันที่สะสมในหลอดเลือด
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เรายังมีตับที่ทำงานหนักมากๆดักสารพิษทุกอย่างนะคะ
ครับ โอ้โห <laughs> นะครับ
มีไตที่คอยกรองสารพิษนะคะ
ครับ
มีลำไส้ที่คอยจะสะสมของเสียเอาไว้เยอะแยะมากมาย
เออครับ
คือสุขภาพองค์รวมทุกอย่างเลย
ครับ
เราจะต้องทำความสะอาดแล้วก็ดูแลให้ปราศจากสารพิษเขาเรียกว่าล้างสต็อกสารพิษ
ล้างสต็อกสารพิษ
ล้างสต็อกเลยค่ะ ล้างสต็อกตั้งแต่อดีตปัจจุบัน
อ่า <laughs> ถูกต้องครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับท่านผู้ชมล้างสต็อกสารพิษเราจะมา
<laughs> นะคะปัจจุบันเท่าไหร่ เราก็จะมา ดีท็อกล้างสต็อกสารพิษกัน
ดูกันว่ามันคืออะไร มันคืออะไร
มันคืออะไร
สักครู่ครับ
สักครู่ค่ะ